ข่าวใหญ่ข่าวดีมีมาอีกแล้วค่ะ แจกสินค้าทดลองฟรีคนละ 1 ชิ้น มูลค่า 290 บาท 390 บาท และ 590 บาท เลือกได้เลย แล้วเอาไปลองใช้กันนะคะ สนใจ พิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสบู่มณีแดงให้ได้ทดลอง 1 ก้อนมูลค่า 290 บาท มีโฟมล้างหน้าสารสกัดจากมะขามมูลค่า 300 บาท และมีครีมพอกผิวมะขามผสมกาแฟมูลค่า 590 บาท ใครอยากได้เซตไหน ก็ตามมาดูขั้นตอนวิธีสั่งกันค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ระบบสมาชิกของมณีแดง หลังจากที่เราสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ที่โค้ชส่งมาแนะนำเรียบร้อยแล้วนี้นะคะ ให้คลิกไปตรงบัญชีของฉัน แล้วก็เลื่อนไปตรงกดรับสินค้าฟรีจำกัด 1 ชิ้นต่อท่านได้เลย หลังจากนั้นให้เราเลือกว่า เราจะเอาเซตไหน ทุกเซตราคา 0 บาท เน้นว่าแจกฟรีนะคะ แต่ว่าจะมีค่าส่งนิดนึงค่ะ หรือท่านจะไปรับที่บริษัทก็สามารถเลือกได้ สมมุติเราคลิกไปกดสั่งซื้อสินค้าแล้ว ก็ให้เราลงไปเลือกข้างล่างนี้เลยค่ะ วิธีจัดส่งเลือกเป็นจัดส่งสินค้าแจกฟรี วิธีชำระเงินเลือกเป็น QR Cash ตรงข้อมูลผู้สั่งซื้อ เลือกเป็นข้อมูลสมาชิกนะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันการสั่งซื้อ ระบบมันจะเด้งไปหน้านี้ค่ะ ระบบมันจะเด้งไปหน้า QR code ให้เราแคปภาพ เราก็แคปภาพเอาไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารได้เลย หลังจากนั้นเราก็สแกนจ่ายและรอสินค้าประมาณ 2-3 วัน ทางบริษัทจะส่งสินค้าไปให้ถึงบ้านได้เลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเรียนรู้วิธีการสร้างเงินให้ไหลมาเป็นวินาทีกันต่อนะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกันที่แพลตฟอร์มมณีแดงค่ะ
ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้